โอ้ยจับหัวได้แล้วเนี่ยโอ้ยไอ้แก้ว <laughs> แก้วอิจฉา โอ้ยจับหัวหน่อยจับหัวหน่อย จับหัวหน่อยลุงแป๊ะจะฉีดยาให้เหรอลูกเหรออยู่นี่นะอย่าไปไล่ไก่เขานะรู้เปล่า รู้ไหม รู้ไหมเนี่ย มาจากไหนตอนเนี้ย มันหล่อนะเนี่ย ตืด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  ตืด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 มันหล่อมากเลยมันหล่อมากเลย หนุ่มรอหนุ่มรออยู่กับไอ้ด่างนะลูกอย่าไปกัดไก่เขานะรู้ไหม รู้ไหม รู้เปล่าเดี๋ยวเขาตีรู้ไหม เนาะ อืม ก็ตืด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  เดี๋ยวแก้วมันเล่น เดี๋ยวแก้วมันเล่นนะ เดี๋ยวแก้วมันเล่นนะ ชื่ออะไรอะสีหมอก สีหมอกโอ๊ย <laughs> สีหมอกสีหมอกนะ สีหมอก สีหมอกหมอกหมอกสีหมอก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  ทำไมโดนเขาไล่มาเหรอลูกเหรอ โดนเขาไล่มาเหรอ ใครไล่หนูมาเนี่ย ตืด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  อยู่กับแก้วเปล่าอยู่กับแก้วไหม หืม